สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อากาศตั้งบ้านพุ่นเป็นจะได้ของครับ ตั้งเพ่ยังห้อนเลยครับอ่าอัดอ่ะเดี๋ยวเปิดพัดลมสักหน่อยก่อนครับผม เออ อีกอะเย็นหน่อย อ่ะอากาศเย็นแล้วครับผม อากาศเย็นละ เดี๋ยวลองเพลงเย็นๆให้ฟังหน่อยพี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนกับกำบันดาลพัดลมมันบ่สวยครับเดี๋ยวเอาพัดลมสวยอย่างน้อยกันเนาะเดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวค้นให้หมุนหน่อยครับเนาะเออนี่ละนงครานโอ้ยห่อนครับผมถ้าผมมีพัดลมนี่แย่เลยครับว่าโธ่สุดยอดครับ มันก็พอใจได้อยู่ครับผมใบพัดกับผมมี ถ้าผมมีพัดลมแล้วแย่เลยเนี่ย พอหรอเดี๋ยวผมคือพอใกล้ๆเลยครับ ใบพัดก็แปลงเอาคนเดียวครับผม มาเปิดเลยถ้าถ้าเย็นอยู่เด้อใครว่าบ่เย็นนะครับผม เนี่ยถ้าผมมีก็อยู่บ่ได้เนาะมันห้อนลำห้อนเหลือครับเออเท่าว่าจะซื้อใหม่เดี๋ยวก่อนเด้อถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อจะซื้อพัดลมใหม่ครับผม ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ